ไปเถิดไปพวกเราไปเถิดไป
เราจึงพายแบกไถไปทำนาอยากจนมนมองมานานนัก นานนักน้ำตามันตกในอยากแค้นลำเค็ญในหัวใจ ร้อนรุ่มเพียงไรไม่หวั่นเกรง
เป็นบทเพลงเสียงเพลงแห่งความตาย
มันเป็นคนสลายลงไปพลัน อยู่ที่กินร่างแบ่งชนชั้น ชนชั้นชาวนาจึงต่ำลงเหยียดหยามชาวนาว่าป่าดง
สำคัญมั่นคงคือความตายสำคัญมั่นคงคือความตาย พี่น้องครับวันนี้ก็เห็นตัวกระดุมพี ที่แท้จริงนะครับ ผมเคยสงสัยคำนี้มานานว่าเอ๊ะพวกกระดุมพีมันคือใครกินแรงแบ่งชนชั้น วันนี้เราเห็นกระดุมพีที่กินเลือดกินเนื้อชาวนาจริงๆนะครับ แล้วก็ ยังไล่เขา บอกว่าให้เอาใบประทวนไปต้มกิน คนไล่นั้นสมัยอยู่ป่า สมัยที่ยังอยู่ในป่าสู้รบอยู่ในป่าก็เอาพี่น้องชาวนาเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก ตามทฤษฎีเขาเรียกอย่างนั้นแต่พอมาอยู่เมืองอยู่ได้ดีไล่พี่น้องชาวนาให้เอาใบประทวนไปต้มกิน มันยังไงกันนะครับ
ดัง สายลมที่พัดผ่านลานป่า พา ใบไม้พลันทิน ดังสายน้
ำที่ไหลริน พัดพา นำดวงใจฉันมาใกล้เธอ ความหวังดีที่เธอให้ สังคม ฉันชื่นชมเธอเสมอ เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมดวงใจของเราฝันฝ่า ดังสายลมที่พัดผ่านลานตา พา ใบไม้พลันทิน ดังสายน้ำที่ไหลริน พัดพา นำดวงใจฉันมาใกล้เธอ ความหวังดีที่เธอให้ สังคม ฉันชื่นชมเธอเสมอ เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมดวงใจของเราฝันฝ่า เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมดวงใจของเรา ฝัน ฝ่า ขอบคุณค่ะ
พี่น้องครับขออนุญาตพูดถึงเพลงนี้สักหน่อยนะครับชื่อเพลงพลังใจ มันมีความเกี่ยวพันกับเพลงที่เรา เปิดทุกวัน คือสู้เข้าไปอย่าได้ถอยนะครับ วงที่เล่นเพลงสู้เข้าไปอย่าได้ถอยเนี่ย ชื่อวงกรรมชน นะครับ แล้วก็ผู้ที่เขียนเพลงพลังใจเนี่ยคือหนึ่งในสมาชิกของกรรมชนพวกเราจะเรียกว่าพี่พี่ตี้กรรมชน นะครับ เสียงเสียงคนที่พูดบอกว่า ร่วมกันร้องหน่อย นะเวลาในเพลงจะมีบอกร่วมกันร้องหน่อยไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่ เราจะได้ร้องเพลงนี้ร่วมกันอีกนั่นคือพี่ พี่ออสกรรมชนนะครับพี่ออสจะมีหน้าที่คล้ายๆโฆษกบนเวที พี่ตี้นี่เสียชีวิตไปแล้วก็ฝากเพลงพลังใจไว้กับสังคมไทย เป็นเจ้าของโรงเรียนสุนทรวิทยาอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับตอนนี้ก็มีพี่นิดนะครับ พี่นิดกรรมชนบางทีเมื่อก่อนจะพาเด็กๆชาวเขามา ซึ่งสืบทอดแล้วก็ลูกๆสองคนลูกสาวกับลูกชายนะครับ ก็ยังคงมั่นคงในแนวทางของ ของเอ่อ ต้องการให้ประเทศชาติก้าวหน้าไปนะครับ แล้วมันก็ ทอดมาถึงเมื่อวานผมดูคุณเพชร ลูกสาวของคุณยายไฮ นะครับออกมาพูดจาผม ผมรู้สึกว่า ผมผม รู้สึกดีมากนะครับ และอย่างที่คุณเพชรพูดบอกโดยลักษณะของชาวนาเนี่ย มักจะไม่ค่อยกล้าพูด ไม่ค่อยอยากพูดอะไรนะครับแต่คุณเพชรเป็นคนที่ กล้าพูดแล้วพูดถึงชีวิตชาวนาได้อย่างเห็นภาพเลย คุณเพชรได้พูดถึงคนคนอีกคนหนึ่งคือคุณมด วนิดา ตันติเวชกุลนะครับ ปัจจุบันน้องชายของพี่มดเนี่ยพวกเราจะเรียกว่าพี่มด ทำอยู่ไทย ที บี เอส หรืออะไรเนี่ย แต่ก็เป็นคนละเรื่องกันผมขออนุญาตพูดถึงเฉพาะพี่มด เพราะว่าน้องชายของพี่มดเนี่ยก็มีผู้วิพากษ์วิจารณ์กันไปยังไงก็แล้วแต่นะครับ เป็นรองเป็นรองอะไรอยู่ที่ไทย ที บี เอส นั่นนะ พี่มดเสียชีวิตไปแล้วนะครับ วงกรรมชนเนี่ยเป็นวงแรกด้วยที่บันทึกเพลงแสงดาวแห่งศรัทธาไว้ อาจารย์จิตเขียนเป็นโน้ตและเขียนเนื้อเอาไว้นะครับ ตอนในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สิบเก้า ในราวนั้น สิบเจ็ด สิบแปด นะครับวงกรรมชนก็เอาเพลงแสงดาวแห่งศรัทธา มา แต่ตอนแรกผมได้ยินว่าพี่มดพี่มดวนิดาเนี่ยก็เป็นสมาชิกหนึ่งในสมาชิกของวงกรรมชนนะครับ เวลาเรามีการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะสมัชชาสี่ภาคหรือแม้กระทั่งการเคลื่อนไหวที่ร่วมต่อต้านคุณทักษิณในระยะแรกๆเวลาผมร้องเพลงแสงดาวแห่งศรัทธาผมมักจะเห็นพี่มด มายืนยิ้มเงียบๆอยู่ข้างเวที นะครับตอนนั้นพี่มดรู้ตัวเองแล้วว่าเป็นมะเร็ง นะแต่ว่ามีการเคลื่อนไหวชุมนุมของประชาชนอะไรเนี่ย พี่มดจะมาดู นะครับ จะมาคอยให้กำลังใจแล้วก็ อะไรต่ออะไรเมื่อวาน คุณเพชรพูดถึงพี่มดนะครับ ว่าเป็นคนที่ ทำให้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชาวนารู้จักการต่อสู้นะครับ ผมเคยถามพี่มดเคยเข้าใจว่าเพลงแสงแดงศักดาเนี่ย ผมเข้าใจว่าเป็นพี่มดวนิดาพี่มดวนิดาบอกว่าไม่ใช่ เป็นอีกมดหนึ่งในวงกรรมชนตัวเล็กๆซึ่งผมจำไม่ได้นะแล้วก็ไม่เคยพบนะครับ ก็เลยอยากจะเล่นเพลงแสงแดงศรัทธานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็เพื่อรำลึกถึงพี่มดวนิดาตันติเวชกุลด้วยนะครับ ถ้าพี่มด จะมายืนดูอยู่ตรงไหนผมก็จะยินดีมากนะครับ
พรางพรายแสง ดวงดาวน้อยสกาว ส่อง ฝากฟ้า เด่นพราวไกลแสนไกล ดัง โคมทอง ผ่องเรื่อมรุ่งในหาไทย เหมือนธงชัย ส่องนำจากปวงทุกทน พายุฟ้า คลื่นคม คุกคาม เดือนลำยา แผ่นดิน มืดมน ดาวศรัทธา ยังส่องแสงเบื้องบน ปลุก หัวใจ ปลุกคนอยู่ไม่ไหว ขอ ยอดเชย ทุกยากขวากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทาย แม้ พื้นฟ้า มืดดำเห
อนลับมาลาย ดาวยังพราย ศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ดาวยังราย อยู่จนฟ้ารุ่งราง ยอเย้ย ทุกยากขวากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทาย แม้พื้นฟ้า มืดดำเดือนลับมาลาย ดาวยังพราย ศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ดาวยังพราย อยู่จน ฟ้ารุ่ง ราง
มีเวลาอีก เท่าไหร่นะ <laughs> ถ้าหมดเวลาเตือนด้วยนะครับ
ถึงตีหนึ่งครึ่ง ถึงตีหนึ่งครึ่ง
เล่นไปเรื่อยแล้วกันนะ เพลงสุดท้ายนะ <laughs> เอาสิ่งฝันกับอยากให้ความรักแล้วกันนะครับ เป็นเพลง เก่าๆแต่ว่าความหมายดีนะครับเขียนผู้เขียนเขียนไว้ประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สิบแปด ประมาณนั้นเหมือนกัน
ชีวิตคนเรา มีทั้งเศร้าและสุข บางมีแต่ทุกข์ทุกระทม ตรมในความทุกข์ควานหาสุขจนสิ้นลง ไม่เคยสุขสมตรงดวงใจ บางมีแต่สุขไม่เคยทุกข์ทุกระทม พบแต่สิ่งสุขสนุกใจ สิ่งฝันในใจนี้
เราจะมีความสุขร่วมกัน เราฝัน
เราจะมีความสุขร่วมกัน เรามีทั้งเพื่อนมีทั้งเดือนและดาว เรามีทั้งเรามีทั้งปลา เรามีเสียงนกมีน้ำตกมีแนวป่า มีเสียงนกร้องมีท้องนา มีพายุพัดมีคลื่นซัดมีฟ้าผ่า มีทั้งเสียงร้องนองน้ำตา สิ่งฝันในใจนี้
เราจะมีความทุกข์ร่วมกัน เราฝันเราจะมีความสุขร่วมกัน ค่ะสิ่งฝันในใจของเราก็คือไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขก็ขอให้เราได้มีโอกาสร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน ให้ฟังต่ออีกเพลงหนึ่งนะคะ เพลงที่กล่าวถึงสิ่งหนึ่งซึ่งเรามอบให้แก่กันได้ ไม่ว่าเราจะเป็นใคร เราจะมาจากไหน เราจะยากดีมีจนอย่างไร สิ่งที่เรากล่าวถึงก็คือความรักค่ะ อยากให้ความรัก
ความรัก
เพื่อคนทั้งโล
เพื่อคนทั้งโลก
ก อยากจะให้โชค
ให้โชค
เพื่อคนทั้งหลาย
เพื่อคนทั้งหลายอยากให้รอยยิ้มลบคราบน้ำตา อยากให้ชีวาแก่คนทั้งปวง
อยากให้คนทุกข์
คนทุกข์
พ้นทุกข์ลำเค็ญ
พ้นทุกข์ลำเค็ญ
ความเคืองแค้น
แค้นยากลำบากใหญ่หลวง ให้หมดทุกข์สร้างสุขในใจทุกดวง อยากให้ปวงคนทุกข์เป็นสุขสันต์ อยากอุทิศชีวิตทั้งหมดนี้ทั้งหมดนี้เพื่อสร้างความดีไม่เคยหวั่น ไม่เคยหวั่น จะแรงสร้างทั้งคืนและทั้งวันและทั้งวัน เพื่อชีวิตอันสั้นนั้นมีราคา
ชัยชนะอยู่อีกไม่นานนะครับพี่น้องสบายดีทุกคนนะครับ
ขอบคุณค่ะสันติจงมีแด่ท่านนะคะแล้วก็เราร่วมทุกข์ร่วมสุขนะคะ คุณลุงจำลองเคยบอกไว้ว่า ยาวให้เป็นเย็นเรื่อยไปไขความจริงการต่อสู้ครั้งนี้อาจจะยืดเยื้อยาวนานแต่เราต้องยึดมั่นว่ายาวให้เป็นเย็นเรื่อยไปไขความจริงยิ่งนานนานวันเท่าไหร่ความจริงความเลวความชั่วของทรราชก็จะยิ่งปรากฏมากเท่านั้นค่ะ ค่ะสันติจงมีแด่ท่านค่ะขอบคุณค่ะ